สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Chookaearth อีกแล้วนะคะ ก็คลิปแรกของปีนี้นะคะ ปี 2568 นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 6 มกราคมนะคะ ในอุณหภูมิ 19 องศาเนาะ จริงๆอะเราไม่ค่อยชอบอากาศหนาวเนาะ มันทำให้เราไม่ active นะคะ โอเค กลับมาเข้าเรื่อง วันนี้เราอยู่กับต้นอเมริกันบิวตี้ค่ะ เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะ ปักชำง่าย แล้วดอกก็ยังทานได้อีกด้วยนะคะ วันนี้เราไปชมข้อมูลนะคะ รายละเอียดแล้วก็การขยายพันธุ์ของอเมริกันบิวตี้กันค่ะอเมริกันบิวตี้นะคะ จริงๆข้อมูลเนี่ยมีมากมายในอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ เราก็จะพูดถึงการเลี้ยงดูเนาะประสบการณ์นะคะ ที่เลี้ยงมาหลาย ๆ ปีนะคะ ให้ดูต้นใหญ่นี้ก่อน อันนี้เพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานเลย ซื้อมาเพื่อกันนี้โดยเฉพาะนะคะ ให้ดูซื้อมาเพื่อให้ดูว่าเขาอะเป็นต้นไม้พุ่มนะคะ แต่ว่าจะเป็นพุ่มที่ค่อนข้างจะเก้งก้างนิดนึง ถ้าหากว่าเราไม่ตัดแต่งเขานะคะ อันเนี้ยเขาอะ ตัดแต่งแล้วก็ ดามไม้นะคะ มันก็เลยดูลักษณะเป็นทรงสวยๆเนาะ เราเคยเห็นแบบที่ไม่ดามไม้ไม่ตัดแต่ง เขาก็จะยาวขึ้นไปแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ไม้เลื้อยเนาะ แล้วก็ไม่ใช่ไม้ยืนต้นนะคะ จะเป็นไม้พุ่ม พุ่มเตี้ยไหมหรอ กลางๆละกันนะคะทีเนี้ยอเมริกันบิวตี้อะค่ะ ดอกเขาจะเป็นสีชมพู เป็นช่อๆนะคะ เห็นไหม แล้วก็เอาไปแต่งอาหารได้เลยอะค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเริ่มต้นด้วยการเอาไม้ดามออกก่อนนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นว่าถ้าหากว่าอเมริกันบิวตี้ไม่ได้ดามไม้นะ เอาต้นนี้นะเพราะมีอยู่ต้นเดียวนะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เวลาจะขายอะมันก็ต้องดามไม้ใช่ปะ มันจะได้แบบขายได้สวยๆ ใครอยากได้ทรงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลย เห็นปะเริ่มแบะออกแล้ว เนี่ยเริ่มแบะออกแล้ว ทุกคนพอเห็นภาพไหมคะ จะให้ดูภาพ กว้างๆแล้วกัน เนี่ย ถ้าหากว่าเราเลี้ยงเขาไปเรื่อยๆนะคะ จนโครงเขาอะ แข็งแล้วอะค่ะ เนี่ยเห็นปะ มันก็จะเป็นพุ่มประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเขาสูงไปกว่านี้แล้วเราไม่ตัดเนาะ มันก็จะอาจจะโน้มลงนิดนึงนะคะ ถ้าเราปลูกลงดินเนาะ ก็จะใหญ่เร็วกว่านี้นะคะ อันนี้หรือถ้าใครแบบว่าไม่สะดวกปลูกลงดินก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกบ้านเนาะที่มีพื้นดินเนาะ แล้วก็ซื้อกระถาง อันนี้ 11 นิ้วใช่ปะ เราก็ซื้อ 15 นิ้วมาใส่ แล้วพอเขาใหญ่อะจนรากเขาแน่นอะวิธีดูว่ารากแน่นทำไงนะคะ ข้างบนดินตรงเนี้ยรากมันจะลอยขึ้นมา จำนวนมากเลยนะคะ เพราะว่ารากมันไม่มีที่ไปเนาะ เราก็เพิ่มไซส์กระถางขึ้นไปนะคะ แต่ต้นไม้เอาจริงๆอะถ้ามันไม่ใช่ไม้ยืนต้นอะมันก็จะมีอายุของมัน สมมุติว่าเราเลี้ยงเขาไว้สักแบบ เอาสูงๆเลย 7-8 ปีนะคะ แล้ว รู้สึกว่าต้นมันแกรนมันไม่โตรากมันไม่มีที่ไป เปลี่ยนกระถางเยอะแล้ว 20 นิ้วแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนต้นใหม่เนาะ ทีนี้ดูต้นใหญ่แล้วเดี๋ยวให้ดูต้นเล็กกันบ้าง เรามีต้นเล็กอยู่2ต้น ให้ดูต้นแรกก่อน ต้นนี้คือต้นที่ขายทั่วไปนะคะ จะเป็นไซส์ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมไม่ยาวมาก ไม่สูงมากนะคะ ก็จะเป็นไซเล็กอ่ะให้ดูดอก จะเริ่มมีดอกตุมๆแล้วนะคะไซนี้ก็มีขายเหมือนกัน เดี๋ยวใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมติว่าได้ต้นไม้ไปใช่ปะแล้วเห็นดอกแบบตุมๆแบบเนี้ยทุกคนลองสังเกตตรงยอด อย่างนี้ก็คือดอกเขานะคะ เดี๋ยวก็จะกลายเป็นดอกสีชมพูแบบนี้แล้วค่ะ ทีนี้มีอีกต้นหนึ่งให้ดู ต้นนี้เป็นต้นที่ขาดปุ๋ย <laughs> ถ้าต้นไหนที่ขาดปุ๋ยอะค่ะ เขาจะเหลืองเนาะ เขาจะเริ่มแบบสีไม่เข้มอะเทียบเห็นปะอันนี้เขียว อันนี้เหลืองนะคะ ก็คือเป็นเขียวอ่อนๆเนาะ เพราะว่าเขาไม่ได้ปุ๋ยนะคะ เราก็ใส่ปุ๋ยเขาเนาะ จะบอกว่าอันนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็กำลังจะแบบ สร้างกระบวนการนะคะในการกินปุ๋ย ทีเนี้ยเราสิ่งที่จะทำอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราอยากให้ต้นเป็นพุ่มนะคะ ถ้าสมมติเป็นต้นเล็กแค่นี้นะ แล้วก็ตัดยอด ทุกคนจะตัดข้อนี้ก็ได้นะคะ หรือจะตัดข้อล่างเลยก็ได้ อย่างนี้ตัดเหนือตาใบนะคะ เพื่อให้เขาแตกออกมาเป็นพุ่ม ไม่เก้งก้าง ตัดมันทุกยอดเลยค่ะ แค่นี้เองอเมริกันบิวตี้นะคะ เป็นไม้ดอกใช่ไหม เพราะฉะนั้นไม้ดอกก็ต้องอยู่ที่แดดนะคะ รดน้ำวันละครั้งชุ่มๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอากาศต้องถ่ายเทเนาะ ถ้าอากาศไม่ถ่ายเทเนี่ย ต้นไม้ก็อาจจะโตช้าไม่ออกดอกนะคะ แล้วก็บางทีก็อาจจะนำโรคมาให้ด้วยเนาะ เพราะว่าพออากาศมันไม่โฟลว์อะค่ะ โรคมันปลิวมาจากไหนมันก็จะหยุดที่ต้นไม้ของเราใช่ไหม ก็ บางบ้านอะที่เป็นแบบบ้านจัดสรรแล้วมีพื้นที่น้อยนะคะกำแพงกั้นอย่างเงี้ยแล้วก็จะงงว่าทำไมต้นไม้ฉันไม่สวยเลยรดน้ำก็แล้วอะไรก็แล้วนะคะ เพราะว่าอากาศไม่ถ่ายเทนะคะ วิธีการอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถเลี้ยงต้นไม้ได้ก็คือ เราอย่าวางต้นไม้กับพื้นปูนเนาะหาโต๊ะนะคะ ที่ไม่ใช่โต๊ะเหล็กนะคะ ทุกคนอาจจะเป็นโต๊ะไม้หรือโต๊ะที่มันไม่นำความร้อนนะคะ หรือว่าคือยกให้เขาสูงขึ้นจากพื้นเนาะก็เขาก็จะได้อากาศมากขึ้นแล้วค่ะ ทีนี้มาถึงวิธีการขยายพันธุ์นะคะ ปกติเราจะขยายพันธุ์วิธีเดียวเลยนะคะ ก็คือปักชำไม่รู้ว่าคนอื่นทำวิธีไหนเนาะก็ลองคอมเมนต์ดูถ้าสมมติว่าใครเคยแบบเพาะเมล็ดหรือว่าทำวิธีอื่นนะคะ วิธีการปักชำก็จะเหมือนต้นอื่นๆเลยนะคะ ก็คือตัดแล้วก็ปักเท่านั้นเลยง่ายๆ สิ่งที่เราจะต้องใช้นะคะก็คือกระถางนะคะ ทุกคนจะใช้3นิ้วหรือ4นิ้วก็ได้นะคะ แล้วก็แกลบดำค่ะ แกลบดำเนี่ยซื้อมาเป็นกระสอบกระสอบไม่แพงเท่าไหร่นะคะ เราก็ ใส่ให้แน่นนะคะ แกลบถ้าซื้อมาค่ะเขาก็จะยังไม่เปียกน้ำนะคะแล้วก็เอาน้ำลดเขาหน่อยหนึ่งให้เขา มีความชื้นนะคะแกลบจะมีคุณสมบัติในการเก็บความชื้นแค่นี้พอนะคะ ทีนี้วิธีการปัก ถ้าเสียดายดอกเนาะเราก็ตัดกิ่งที่ไม่ต้องมีดอกก็ได้นะคะ กลางๆเนาะไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องให้มันเขียวหรือไม่ต้องให้มันน้ำตาลเกินไปนะคะกิ่งของอเมริกานะเขาจะสีนี้เห็นปะ เขาจะสลับเขียวสลับน้ำตาลนะคะให้เราดูให้มันแข็งๆอย่างเงี้ยก็ใช้ได้วันนี้ก็จะเอาสัก6กิ่ง6กิ่งหมายถึง1กิ่งยาวๆสามารถแบ่ง2กิ่งได้เลยนะคะ เนี่ยนะคะเราก็ตัดมายาวๆแล้วเราก็ เด็ดใบตรงปลายออกทีเนี้ยเราก็แบ่งครึ่ง อันนี้ก็จะได้2กิ่ง การเอาใบออกเนี่ยจะช่วยลดการคายน้ำให้เขานะคะ ถ้าใครแบบว่าทำเบเกอรี่หรือแต่งอาหารเนี่ยเราก็เก็บดอกไปก่อนก็ได้นะคะ เขาก็จะเด็ดดอกแบบเนี้ยปึ๊บอย่างเงี้ยค่ะ เห็นปะเอาไปแต่งอาหารนะคะ ได้มาแล้วนะคะ2กิ่งแรกเดี๋ยวเราจะปักลงไปเลย ถ้าใครใช้กระถาง3นิ้วอะค่ะก็ใส่แค่2กิ่งพอเนาะแต่ว่าอันนี้เราใช้กระถาง4นิ้วนะคะความชื้นมันจะมากกว่านะเพราะฉะนั้นเราจะใส่3กิ่งนะคะ พอเราปักแล้วเนี่ยเราก็อย่าให้เขาคลอนเนาะพยายามกดแกลบลงไปนะคะถ้าหากว่ายังไม่แน่นเราก็เอาแกลบเนี่ยเติมเข้าไปให้มันแน่น ประมาณนี้นะคะ ข้อสำคัญลืมบอกเวลาจะปักอะค่ะให้เราตัดยอดออก นะคะสักหน่อยนึงก็ได้เพราะว่าเวลาที่เขาออกรากแล้วเนี่ยค่ะเราจะเห็นได้จากการที่ตรงตาใบเนี่ยเขาจะออกยอดมาใหม่นะคะ หรือถ้าผ่านไปสัก5วันแล้วเขาเหี่ยวลงเหี่ยวจนแบบนอนราบไปกับดินเนี่ยก็ คือไม่สำเร็จเนาะ ก็ต้องลองดูว่าเราพลาดตรงไหนเนาะอาจจะเลือกกิ่งที่มันอ่อนเกินไปนะคะก็เลือกกิ่งใหม่แต่จริงๆมันปักง่ายมากหรืออาจจะอยู่ในที่ที่มันร้อนเกินไปนะคะมันก็ไม่ออกรากบางทีก็ปักชิดกันบางทีก็ปักห่างกันนะคะแล้วแต่อารมณ์ ถ้าเราปักแบบ10กิ่งก็อาจจะแบบไม่เป็นสักกิ่ง2กิ่งอย่างเงี้ยนะคะก็ มีโอกาสเป็นไปได้นะคะเซลล์ของต้นไม้อะมันไม่เหมือนกัน บางกิ่งก็อาจจะไม่แข็งแรงนะคะ ประมาณนี้ วันนี้มีต้นเดียวก็เลยปักให้ดูนิดเดียวนะคะ ทีนี้ต้นที่เราปักเสร็จแล้วนะคะ เราก็รดน้ำแล้วก็เอาไว้ใต้ร่มไม้นะคะ ไม่ต้องอบก็ได้เนาะสองต้นนี้เราก็ไม่ได้อบนะคะ ก็เอาไว้ใต้ร่มไม้เนาะให้แดดมันแบบส่องไม่ถึงอ่ะงั้นมันจะร้อนเกินไปนะคะ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะ ให้เขามีความชื้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ พอผ่านไปสัก 20-25 วันนะคะ ต้นที่เราปักไว้ก็จะออกรากเนาะ <laughs> แต่ว่าอันเนี้ยเราวางไว้มาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าตั้งใจว่าจะหาวันมาทำคลิปเนาะก็เลยยังไม่ได้เอามาปลูกนะคะ แต่ว่ามันออกรากตั้งแต่แบบ 25 วันแล้วล่ะ ทีเนี้ยเราวิธีการดูเนี่ยเราก็ดูว่าตรงก้นนะเขามีรากออกมาแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้แหละ ทีเนี้ยถ้าจะรอให้แข็งแรงก็ต้องรอให้มันยาวแบบนี้เลยนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูด้านในกันว่าเป็นยังไง ปลูก นี่นะคะ เบามือนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขาด รากอาจจะขาดได้นะทีนี้อันนี้เราจะปลูกแบบแยกต้นกันก็ได้หรือรวมกันไปก็ได้นะคะโอ้เห็นไหมอันนี้เฟลอะทั้งที่ปลูกมาพร้อมกันเห็นปะ แล้วต้นก็ไม่เหี่ยวเลยอะทุกคนต้องดูนะถ้าสมมติต้นไม่เหี่ยวก็ลองดูว่า ความชื้นอาจจะไปหล่อเลี้ยงต้นแต่ว่ารากไม่ออกนะคะอันนี้ก็ทิ้งไปเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะปลูกสองต้นนี้นะคะเข้าไปด้วยกันดูอีกต้นหนึ่งก่อน ว้าว นี่น่าจะแบบ แข็งแรงนะคะเดี๋ยวก่อนจะปลูกมาดูกันก่อนนะคะว่าใช้ดินแบบไหนเนาะจริงๆอเมริกันเป็นต้นที่เลี้ยงง่ายอย่างที่บอกนะคะดินที่เราใช้เนี่ยเราก็จะ หมักกองรวมกันเอาไว้นะคะเราใช้กับมะพร้าวสับเนาะ แล้วก็ใช้ใบก้ามปูค่ะใช้แกบหมักแล้วก็ดินไส้เดือนที่เป็นถุงนะคะรวมๆกันไว้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันรวมๆกันแล้วใช่ปะเพราะว่าเราใส่กองแล้วก็รวมๆเอาไว้ปลูกต้นไม้ค่ะ ทีนี้ข้อควรระวังก็คืออย่าไปใช้แกบดิบแล้วก็ห้ามใช้ มูลวัวที่เป็นมูลวัวแห้งนะคะต้องหมักก่อนเนาะอันนี้เราใช้ส่วนผสมที่หมักมาแล้วนะคะก็เลยจะไม่เป็นพิษต่อต้นไม้ค่ะเดี๋ยวปลูกก่อน เราก็รองก้นลงไปนิดหน่อยนะคะ สิ่งที่ใช้รองก้นก็คือดินเท่านั้นนะคะห้ามใช้กระเบื้องห้ามใช้กระดาษห้ามใช้วัสดุอื่นๆเลยนะคะ ต่อให้รูมันใหญ่แค่ไหนมันก็จะไม่ร่วงลงมาเนาะ ถ้าเคยไปซื้อต้นไม้ที่ตลาดนะคะหรือซื้อออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็ลองสังเกตดูนะคะว่าเขาไม่ได้ใช้อะไรรองเลยนะคะ เราแบบพยายามพูดย้ำๆมากเพราะว่าเราเคยเห็นคนรองแล้วแบบ รากมันเน่าอ่ะ สงสารนั่นแหละค่ะกดดินแน่นๆกดดินแน่นๆนะคะ ส่วนต้นที่รากเยอะๆแล้วเราก็ไม่ต้องรองก้นก็ได้ค่ะใส่ลงไปเลย คือแบบมันไม่มีหลักตายตัวเราก็ต้องใช้แบบดุลยพินิจเนาะ เท่านี้ค่ะเสร็จแล้ว ทีนี้พอเราปลูกเสร็จนะคะ เราก็ต้องตัดยอดเขาค่ะตัดยอดเขาไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะได้แตกขึ้นมาใหม่นะคะ เท่าที่เลี้ยงอเมริกันบิวตี้มานะคะมีสิ่งที่ปวดใจอยู่อย่างเดียวก็คือ พออยู่ๆไปต้นเขาเหลืองนะคะหรือถ้าเราเลี้ยงในกระถางแบบนี้แล้วไม่เปลี่ยนกระถางเขาจะแกลนนะคะไม่มีที่เดินของราก เราก็ต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาใหญ่ขึ้นถ้าต้นเหลืองก็ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ เป็นต้นที่ขาดปุ๋ยแล้วต้นจะเหลืองนะคะแล้วก็ศัตรูพืชไม่มีแมลงรบกวนไม่มีเลยนะคะ โอเคแล้วเวลาเนี่ยเวลาดอกเขาเหี่ยวลงนะคะโรยลงแล้วก็ตัดออกได้เลยนะคะเขาจะได้ขึ้นยอดใหม่มาให้เราเนาะถ้าปล่อยให้เขาโรยไปเองเนี่ย เราว่ามันทำให้ต้นโดยรวมไม่สวยค่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นขั้นตอนการดูแลนะคะแล้วก็การขยายพันธุ์อเมริกันบิวตี้นะคะ ถ้าใครอยากมีไว้ครอบครองเนี่ยก็กดลิงก์ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะหรือใครมีข้อสงสัยนะคะหรือข้อแนะนำสามารถคอมเมนต์แบ่งปันหรือสอบถามกันไว้ได้เลยค่ะวันนี้หากข้อมูลไม่ครบถ้วนประการใดนะคะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะวันนี้ Chookaearth ไปก่อนสวัสดีค่ะ